สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld
ในแต่ละปี ประชากรนกบนโลกลดลงอย่างต่อเนื่อง ตามความเปลี่ยนแปลงนะคะของสิ่งแวดล้อมและสภาพอากาศ ปัญหามลภาวะ รวมถึงการถูกล่าโดยมนุษย์ จนทำให้จำนวนของพวกมันนั้นลดลงลดลง จนกระทั่งบางชนิดต้องสูญพันธุ์ไป ทั้งนี้ได้มีการจัดตั้งวันนกแห่งชาติขึ้น ในทุกๆวันที่ 5 มกราคมของทุกปี เพื่อให้มนุษย์ผู้อยู่ร่วมโลกได้ตระหนักถึงคุณประโยชน์ และร่วมกันอนุรักษ์นกให้มากขึ้น และในวันนี้นะคะแอดจะพาไปชม 7 นกสุดหายากในไทย ที่ถ้าใครได้เจอพวกมันแล้วก็ถือได้ว่าเป็นบุญตาเชียวนะคะ ซึ่งจะเป็นนกอะไรบ้างนั้น ลองไปรับชมกันเลยค่ะ นกแต้วแร้วท้องดำ เจ้านกหน้าตาน่ารัก ตาแป๋วๆที่เห็นอยู่นี้ มันเป็นนกที่มีขนาดเล็ก ลำตัวป้อมสั้นประมาณ 20 เซนติเมตร โดยจะมีลักษณะนะคะ คือดวงตากลมโต ปากแหลมๆ เพื่อใช้สำหรับกินอาหารจำพวกพืชหรือแมลง ซึ่งสำหรับนกแต้วแร้วท้องดำนั้น เป็นนกที่อาศัยอยู่ในป่าดิบที่ราบต่ำ ทางตอนใต้ของประเทศพม่า และพบได้ทั่วไปในประเทศไทย แต่เพราะถิ่นอาศัยของพวกมันนั้นถูกมนุษย์บุกรุก และแปรเปลี่ยนเป็นพื้นที่เกษตรกรรม รวมถึงพวกมันนะคะยังถูกล่าเพื่อนำไปจำหน่าย เพราะความสวยงามน่ารักของมันทำให้ปัจจุบันนกชนิดนี้ถูกจัดให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ เรียกได้ว่าประชากรนกแต้วแร้วท้องดำในธรรมชาติกำลังเผชิญหน้ากับการสูญพันธุ์ได้ทุกวินาทีเลยนะคะ นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร นกในวงนกนางแอ่นที่มีลักษณะเด่นนะคะ ก็คือจะมีวงรอบตาสีขาวซีด และตรงปลายหางก็จะมีแกนขนคู่ยื่นออกไปเป็นเส้นเรียวยาว และแผ่ออกตรงปลาย ซึ่งภายหลังนะคะจากการค้นพบนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2511 จนถึงวันนี้ก็นับกว่า 56 ปีแล้ว แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ใครนะคะ รู้จักหรือว่าเข้าใจอุปนิสัยของนกสุดลึกลับที่ว่านี้เลย และที่สำคัญจากการสำรวจไม่มีการพบเห็นนกชนิดนี้ที่ใดในโลก นอกจากที่บึงบรเพชรของจังหวัดนครสวรรค์เพียงแห่งเดียวเท่านั้น โดยมีรายงานนะคะ การพบเห็นพวกมันในปีพุทธศักราช 2515 2520 และครั้งสุดท้ายนะคะ ที่พบก็คือปีพุทธศักราช 2523 และนับแต่นั้นก็ไม่มีใครพบเห็นพวกมันอีกเลย ปัจจุบันนะคะ แม้ IUCN จะไม่พิจารณาว่านกชนิดนี้สูญพันธุ์ไป จนกว่าจะได้ดำเนินการสำรวจเป้าหมายครอบคลุม แต่ทว่านกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรอาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วจากประเทศไทย หรือไม่ก็อาจจะหายไปตลอดกาลก็ได้นะคะ นกกระเรียน นกกระเรียนไทยนะคะจะเป็นนกน้ำขนาดใหญ่ที่มีลำตัวและปีกสีเทา คอตอนบนและหัวไม่มีขน แต่มีลักษณะคล้ายตุ่มหนังสีส้มหรือสีแดงสด สำหรับนกกระเรียนไทยนั้น ความจริงก็คือเมื่อ 50 กว่าปีที่แล้ว พวกมันนะคะได้ถูกระบุให้เป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วในธรรมชาติของไทย ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งก็เกิดจากการพัฒนาและการขยายตัวของเมือง ทำให้ถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมันนั้นลดลงรวมถึงการทำการเกษตรที่ใช้สารเคมี และการล่าจากมนุษย์ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2533 นักวิจัยสัตว์ป่าได้พยายามนำเอานกกระเรียนไทยที่ยังพอพบเห็นได้ตามธรรมชาติในประเทศกัมพูชา มาทดลองเพาะเลี้ยงในกรง และพวกเขานะคะก็ทำได้สำเร็จจนกระทั่งเมื่อปี 2554 ได้มีการปล่อยนกกระเรียนไทยคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้ง และทำการปล่อยทุกๆปี และคอยเฝ้าติดตามผล การเพาะพันธุ์นะคะก็ว่ายากแล้ว แต่การนำนกกลับคืนสู่ธรรมชาติเป็นอะไรที่ยากยิ่งกว่า ถือเป็นความท้าทายที่ทำให้สัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วคืนสู่ธรรมชาติ เพื่ออยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมที่เรียกได้ว่าอันตรายยิ่งกว่าอดีตสักอีกนะคะ ก็ได้แต่หวังว่าอนาคตข้างหน้า เราจะได้มีโอกาสเห็นนกกระเรียนไทยแพร่กระจายไปตามพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ ทั่วประเทศไทยให้ได้เห็นกันอีกสักครั้งนะคะ นกชนหิน นกนะคะที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความใหญ่ที่มีขนาดตัวยาวตั้งแต่ 100 เซนติเมตรและหนักได้มากถึง 3 กิโลกรัมตัวนี้ ถือเป็นนกสายพันธุ์โบราณที่อยู่คู่โลกใบนี้มากว่า 45 ล้านปีแล้ว และเป็นหนึ่งในนกเงือก 13 ชนิดที่พบในประเทศไทย นกที่น่าสงสารนะคะที่ปัจจุบันพบว่ามีการล่าและค้าชิ้นส่วนของนกเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากทำให้ประเมินจำนวนนกในขณะนี้อาจจะมีเหลืออยู่ในธรรมชาติไม่ถึง 100 ตัวเท่านั้นเอง นั่นนะคะจึงทำให้นกชนหินเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เป็นอย่างมาก โดยปัจจุบันนะคะได้ถูกจัดให้เป็นสัตว์ป่าสงวนลำดับที่ 20 ซึ่งพบกระจายตัวอยู่ตามพื้นที่ป่าทางใต้ของประเทศไทย ถือได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศพื้นป่าเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะพวกมันนะคะมีบทบาทในการฟื้นฟูป่าและเป็นนักปลูกป่าที่ทำงานอย่างไม่มีวันหยุดและไม่จำเป็นจะต้องใช้งบการลงทุนแม้แต่บาทเดียว นกอ้ายงั่ว นกอ้ายงั่วนะคะ หรือว่านกคองู ที่สามารถพบเจอได้ตลอดทั้งปีทั่วประเทศไทย โดยจะมีลักษณะเด่นก็คือปลายปากของมันจะแหลม หัวเล็ก แต่คอของมันนั้นยาวมาก ขาของมันนะคะ ก็จะมีลักษณะสั้นแต่ใหญ่อวบ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเพศผู้หรือว่าเพศเมีย พวกมันนะคะก็จะมีสีที่คล้ายๆกัน นั่นก็คือจะมีคอสีน้ำตาล มีลายสีขาวคาดตามลำตัว และมีสีดำสลับแทรกกันไป โดยแหล่งที่อยู่อาศัยหลักของนกอ้ายงั่วนั้น ก็คือหนอง บึง อ่างเก็บน้ำ หรือเขื่อน ซึ่งสำหรับนกชนิดนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นนกที่ว่ายน้ำเก่งอีกชนิดหนึ่ง และถ้าหากว่าพบเจอพวกมันที่ไหน นั่นแสดงให้เห็นว่าพื้นที่บริเวณนั้นเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าว่าในปัจจุบันนะคะ นกอ้ายงั่วถูกจัดให้อยู่ในสถานะถูกคุกคาม จากสภาพแวดล้อมที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป นั่นจึงทำให้นกอ้ายงั่วกลายเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ในปีพุทธศักราช 2535 ไปในที่สุดนั่นเองนะคะ นกกาบบัว สำหรับนกกาบบัวนั้น ถือได้ว่าเป็นนกนะคะที่มีขนาดใหญ่ที่เมื่อโตเต็มที่อาจมีความสูงได้มากถึง 93 ถึง 100 เซนติเมตร โดยจะมีขนตามลำตัวนะคะ สีขาว บริเวณปีกจะมีสีดำริ้วขาว จะงอยปากสีเหลือง หางสีดำ ขนโคนปีกสีชมพูอ่อน ไปจนถึงสีชมพูเข้ม แข้งและเท้าก็จะมีสีชมพู ซึ่งนกกาบบัวนั้นพบได้มากนะคะ ในพื้นที่ราบต่ำอินเดีย พม่า อินโดจีน และประเทศไทย โดยอาหารที่พวกมันโปรดปรานนั่นก็คือสัตว์จำพวกปูปลากบเขียดนั่นเองนะคะ แต่เห็นตัวโตๆแบบนี้ พวกมันมี skill การงับเหยื่อที่ไม่เป็นสองรองใครเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าว่าครั้งหนึ่ง นกตัวโตๆสวยๆเหล่านี้ พวกมันแทบจะหายไปจากประเทศไทย แต่ด้วยความพยายามนะคะของหลายหน่วยงานในการเพาะเลี้ยง ขยายพันธุ์ และปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ จึงทำให้เรานะคะได้มีโอกาสได้ชมความงามของนกชนิดนี้อีกครั้ง ซึ่งในปัจจุบันนกกาบบัวนั้น ถือได้ว่าเป็นนกอีกชนิดหนึ่ง ที่ถูกจัดให้อยู่ในสถานะของสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในประเทศไทยนั่นเองนะคะ นกเงือก ปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยมีนกเงือกทั้งหมดถึง 13 ชนิด จากจำนวนนกเงือกทั้งหมด 55 ชนิดทั่วโลก ซึ่งนกเงือกนั้นถือเป็นสัตว์โบราณที่ถือกำเนิดมาเมื่อประมาณ 50-60 ล้านปีมาแล้ว โดยนกเงือกนะคะมีจุดเด่น นั่นก็คือจะมีจะงอยปากที่หนาและใหญ่ ลำตัวมีสีขาวสลับดำ มีหางยาว ปีกกว้างใหญ่ ซึ่งอาหารหลักของนกเงือกนะคะ นั่นก็คือผลไม้และสัตว์ขนาดเล็ก โดยพวกมันคือนกผู้เป็นเจ้าของฉายา นักปลูกป่านั่นเองนะคะ โดยมีงานวิจัยพบว่าถ้าเราเอาเมล็ดพันธุ์ของพืชบางชนิดที่ร่วงจากต้น แล้วเอาไปเพาะโดยตรง อัตราการงอกก็เท่ากับศูนย์ แต่ถ้าเมล็ดนั้นผ่านน้ำย่อย มันก็จะช่วยกระตุ้นทำให้เกิดการงอกในอัตราที่สูงมาก ซึ่งเมล็ดเหล่านี้นะคะ มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ผ่านลำไส้ของนก และเดินทางไปในที่ไกลๆ ไม่ใช่เพียงแค่หล่นใต้ต้นแล้วงอกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับนกเงือกทุกชนิด พวกมันจึงได้ชื่อว่าเป็นนักปลูกป่าที่ทำงานแบบไม่มีวันหยุดพัก แต่ช่างน่าเศร้าจริงๆนะคะ เมื่อรู้ความจริงที่ว่านักปลูกป่าเหล่านี้ พวกมันกำลังจะสูญพันธุ์ไป ยังมีสัตว์อีกมากมายที่กำลังเรียงแถวเข้าสู่บัญชีรายชื่อของสัตว์ที่กำลังใกล้จะสูญพันธุ์ ตราบใดที่มนุษย์ที่ถือได้ว่าอยู่บนสุดของบ่วงโซ่อาหารในยุคนี้ ยังไม่ตระหนักถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันของทุกสิ่งมีชีวิตบนโลก ตราบนั้นนะคะ ก็ย่อมนำมาซึ่งหายนะที่กำลังจะทำให้มนุษย์อย่างเราต้องหายไปตลอดกาลได้เช่นกันนะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ